สวัสดีพี่น้องบ่สุหมองสุบอนว่าสิเป็น FC ฝั่งไทยฝั่งลาวอากาศสบายดีเด้อพี่น้องโอ้พี่น้องคนดังเพิ่นมากเลยน้องพรพิมลกับเอื้อยกันตองเพิ่นมาซื้อหยังพี่น้องรุ่นน้ำกันสิท้าถามเพิ่นว่าเพิ่นมาซื้อหยังเปลี่ยนสูตรงามได้มื้อนี้อ่ะสบายดีป่ะลุงสบายดีนะแม่ลูกสวัสดีสบายดีป่ะลุงอ่ะ
สบายดีป่าลุง
ว่าภาษาไทยดูสวัสดีค่ะว่าเป็นยุสาวศรีสะเกษพี่น้องสวัสดีค่ะดู
สวัสดีค่ะ
เอ้ยหนูมาซื้ออะไรคะ
มาถือผ้าอนามัยจะมาถือชาวยาสูบให้แม่หนูค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะว่าวไทยก็เป็นได้พี่น้องครั้งแรกเฮาลืมบอกพี่น้องครั้งแรกเพิ่นมาแต่ไทยก็พอเพิ่นว่าไทยพี่น้อง <laughs> ช่วงหนึ่งนะหนูมาซื้อของเหรอคะหนูมาซื้ออะไรคะ
มาซื้อของค่ะ มาซื้อของให้แม่เราค่ะ
อ๋อซื้ออะไรคะไปเลือกอะไรค่ะเชิญค่ะ
ท่านดี
ซื้ออะไรคะไปเรียกเอาค่ะ
เหลือมาไหม
เอากระต้องสบายดีปะลูกนะลูกหล่ะ
สวัสดีป่าลูก
ไปพาน้องไปเลยเอาลูก
อย่าดึงน้องแห้งแล้วลูก <laughs> น้องสิลมซื้ออะไรคะไหนคะมาให้พี่ดูหน่อยค่ะซื้อของพี่น้องพาน้ำไม่ <laughs> ขอโทษด้วยพี่น้อง
เสียต้องเหนื่อยเพิ่น
เดี๋ยวพี่จะถามจะให้น้องพรพิมลว่าภาษาไทยเลยพี่น้องว่าหนูพูดเป็นไหมคะหนูพูดภาษาไทยเป็นไหมคะ
เป็นค่ะ
วันนี้หนูกินข้าวกับอะไรคะ
อย่า
อย่าเอาเงินใส่ปากค่ะ
อะไร
ไล่
กินข้าว
กินข้าวอะไร
กินข้าวกับอะไรคะ
กินข้าวกับแกงหน่อไม้
กินข้าวกับแกงหน่อไม้โอ้โหที่หนูไปหาเมื่อวานใช่ไหมคะ
แกงหน่อ
ค่ะ
โอ้ยพูดไทยค่ะ
เก่งมากเลย
ลูกแม่ไล่
ร้านอาซิงอยู่เด้
เออลูกอยู่มาไล่น่ะ
เก่งมากเลย
มันคือว่า
วันนี้หนูเดินมาหรือขี่จักรยานคะ
มันคือว่าไทย
อ่ะคนหลุดคนไทย
ขี่รถที่
อันนี้ได้
ขี่รถถีบ
กี่นาที
<laughs> พี่น้องขี่รถถีบหมด
มันยังหัวจักรยานอะไรอีหยังเด้
ขี่รถถีบเหรอคะ
ทานดูของให้บ้านเด้กินหมด
ค่ะ
ฮะ
แล้ว
ของที่ลุงหมอไปให้เมื่อวานกินหมดหรือยังคะ
มันก็แม่นบ่
ยังค่ะ
ยังเยอะไหมคะ
ค่ะ
กินอะไรไปบ้าง
และอยากกินอะไรอีกไหมคะ
ไม่ค่ะ
โอ้
ก๋วยเตี๋ยวอยากอีกไหมคะ ก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานอิ่มยังคะ
อิ่มแล้วค่ะ
น้ำก๋วยเตี๋ยวเมื่อวานทิ้งหรือว่าเอาไว้ทำอะไรคะ
บื้อคือดิจ้ำกินกับข้าว
<laughs> พี่น้องก่อน
พี่น้อง
เมื่อคืนจ้ำกินกับข้าวค่ะนะ
ไม่ได้ทิ้งเหรอ
ไม่
โอ้เสียดาย
ไม่ค่ะเดี๋ยวต้องพูดว่าไม่ค่ะ สาวศรีสะเกษหนูอยู่จังหวัดอะไรนะคะ
จังหวัด ชีสะเกษ
ค่ะ
หันหน้ามาหาพี่ค่ะหันหน้ามาหาพี่ หันหน้ามาหาป้าลุง ขอบคุณคุณยายนะคะ พูดภาษาไทยสิคะ
ยกมือไหว้ยกมือไหว้
ที่เมตตาน้องพรพิมลค่ะ
อย่าไปจกปากลูก ยกมือไหว้
ยกมือไหว้สวยๆค่ะ
ยกมือทำไมล่ะ
ยกมือไหว้
อีกคันอีกแล้ว
ยังกินน่ะ
ยกมือไหว้ยกมือ
ขอบคุณคุณยายมากๆค่ะ
พูดภาษาไทยสิขอบคุณคุณยายสิคะ ยกมือขึ้นค่ะลูกหลาน
ยกมือไหว้
เก้าก่อนพี่น้องเก้าก่อนขั้นมาสัน
ขั้นอีหยังอ่ะยุ่งกินบ่
เป็นยังนอนนะมึงในแข้งขานะ
เป็นลายเวิร์ด
บอมันนั่น <coughs> อากาศร้อนอากาศหนาวอะไรมันแบบ
กาดนาว มันแข็ง
มันบวกกับร้อนแล้วมันก็แพ้ผิวหนังเนาะพี่น้อง
เออมันลงต่อเพื่องเลยต่อเพื่องค่ะ
แม่หนูเกี่ยวข้าวยังคะ เกี่ยวเสร็จยังคะ
ยังค่ะ
ขอบคุณคุณยายค่ะขอบคุณคุณยายด้วยค่ะ
ยกมือไหว้ยกมือไหว้
ยกมือไหว้ค่ะ เร็วๆยกมือไหว้นะคะยกมือขึ้นเร็วๆลูก เดี๋ยวจะได้กินขนมอีกนะคะถ้ายกมือขึ้น
คอนอีกแล้ว
พี่น้องถ้าให้ยกมือคือคัน
จะขั้นยังกระดอกกระเดขั้นเฮาอีกแล้ว
คันหัวบ่คันหัวบ่
ไม่จะได้ข้าม
ไม่ได้อาบน้ำมาจ้ะ
บ้า
อ้าวพี่น้องพังเอาไม่ได้อาบน้ำว่าสั่น
เมื่อคืนหนูอาบน้ำไหมคะ
ไม่
อาบอยู่
ค่ะ
ไม่ค่ะ
สบายดีพันสบายดี
น้องพรพิมลขอบคุณคุณยายหน่อยค่ะ
สบายดีพี่น้องขอบคุณคุณยายลูก
ขอบคุณ
ขอบคุณคุณยาย
ละลายเด้อค่ะเอาสิ
ค่ะ หลายๆด้วยค่ะ
ที่เมตตาน้องพรพิมลค่ะ
ที่เมตตาหนังบ้านบีมันค่ะ โอ้ยถอยหลังมาแล้ววะ
อัน
น้องสัญญาณมา
น้องพิมลคะ
ข้าง
พี่ถามน้องพรพิมลถ้ามีคุณยายจะซื้อให้หรือผู้ใหญ่ใจดีจะซื้อให้น้องอยากได้อะไรคะ
น้องอยากได้อะไรคะ
อยากได้จักรยานค่ะ
โอ้
จักรยานไปไหนคะเอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนค่ะ
เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนค่ะ
ขี่ไปโรงเรียนค่ะ
เอาไว้ขี่ไปโรงเรียนเหรอคะ
ค่ะ
โรงเรียนหนูไกลเหรอคะหนูถึงอยากได้จักรยาน
ใช่ค่ะ
หนูเดินไปไม่ไหวเหรอคะ
ค่ะ
หนูเหนื่อยเหรอ เหนื่อย
ค่ะ
อะไร
เหนื่อย
ได้รถถีบหนูที่บ้านหรือไม่มีเหรอคะ
ไม่ค่ะ
อ๋อ
มันมีคันน้อยหรือคันใหญ่
ไม่มีหมดคันค่ะ
<laughs> ไม่มีหมดคัน <laughs> โอ้ย
<laughs> ไม่มีจากคันเลยบ่
ไม่
ค่ะ
เออ
มีแต่ของพี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
มีแต่ของพี่เพิ่นว่าพี่น้องฟังเอาเด้อพี่น้อง
มีแต่ของพี่ค่ะเพิ่นว่า
ขี่เป็นหรือยัง ขี่เป็นหรือยัง ปั่นเป็นเลย
รถที่ ได้รับ
ปั่นแล้ว
แต่เอาตีนน้อยมันออกปั่นไม่ได้เดี๋ยวพามันล้ม
อ๋อ เนี่ยพามันล้มโอ้
เดี๋ยวตีนน้อยมันออก
<laughs> ตีนน้อยมันแปลว่ายังตีนน้อยนะ
<laughs> อะไรตีนน้อยพี่น้อง
ตีนหน่อยแล้วมันขำนั่นเด้
โอ้
อ๋อ
ตีนน้อยที่มันข้ามตีนใหญ่มันบ่
อ๋อ
เออขันออกแล้วถีบบ่ได้
อืมยีผ้าหล่อมลิ้นแก้วนั่นสิ
แน่
เออจะพาลมถิ่นแขว
อ๋อพี่น้องเนี่ยเพิ่นเว้า
พยานพาลมมันถิ่นแขว
คำเว้าคำจาพี่น้องเพิ่นเว้าภาษาไทย
อันนั้นลูกชิ้นที่ลุงมอบให้ยังของกินแต่ละอย่างนะมีตัวใดเด็ดที่กินเลย กินยังแน่เลย ตัวไปหายวานนี่
บ่ไร
ทางป่าทามนะ
กินแต่ลูกที่
เฮ็ดได้กินลูกชิ้นนะ
หนึ่งกิน
หนึ่งเมื่อเลยบ่โลหนึ่งนะ บอกเนอะใครหนึ่งให้แม่ไล่บ่
และ
แม่ไล่
ไข่น่ะหนูกินยังทอดไข่อะค่ะ
ยังค่ะ
ยังไม่ได้ทอดบ่ คือบ่
ค่ะ
ให้แม่ไล่ทอดให้กิน กินแกงหน่อไม้ยังกินแกงหน่อไม้อยู่มื้อนี้ก็ได้ มาหาว่านแหละแกงบ่เมื่อคืนนี่
กินแกงหน่อไม้เบิดก่อนแล้ว
ป้าหากินแกงหน่อไม้ใหญ่เบิดพี่น้องทางเอาเด้อ
แกงหน่อไม้เบิดกินแกงหน่อไม้ใหญ่เบิดจังสิกินไข่บ่
ค่ะ
ค่ะโอ้เก่ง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 
ค่ะโอ้พูดภาษาไทยเก่งมากนะคะ ครั้งแรกพี่น้องเพิ่นมาซื้อนมกับพ่อเพิ่น
ตอนเพิ่นมาแต่ไทยใหม่ๆ
มาแต่ไทยใหม่ๆเพิ่นว่าพี่พี่เอานมให้หนูหน่อยค่ะเฮากับค้ำเพิ่นพี่น้องเพิ่นเว้าไทย พ่อพ่อหนูอยากกินอันนี้ค่ะ เพิ่นเว้ากับพ่อเพิ่นแม่นบ่
แม่นบ่จืออยู่จืออยู่
หนูเว้าไทย
บ้าว่าจะสิผ้าอยากกินนมว่า
จื้อ
เออ
จะ
ว่าจังสี่บ่
และพูดภาษาไทยดิให้ป้าลุงว่าพ่อหนูอยากกินนมพูดให้ป้าฟังดู
พูดด้วยลูก
ฮะ
พูดให้อันป้าลุงฟังด้วยว่า พ่อคะหนูอยากกินนม เอามาดูลูก เอาดีลูกว่าดี มาเอาไหม เอาได้หน่อยผู้ใหญ่ใจดีผมจะซื้อขนมซื้อนมให้อีกอยากอยู่นมน่ะเบิดแล้วนมน่ะ นมเบิดแล้ว
ยังอยู่ช้างกล่อง
ป้าอยากเบิดเลย แซ่บบ่ เอาให้กินแหน่ ให้กินแหน่ ไม่ใหญ่ก็ให้กินบ่
พูดภาษาไทยสิว่า คุณพ่อคะหนูคิดถึงคุณพ่อค่ะ
ว่าลูก ว่าลูกนี่อย่าจกปากลูก ว่าดีว่าดี
เอาว่าดูว่าดีดูลูกล่ะ
ว่าดีว่าจังหน่อย
ว่าเป็นว่า
พ่อหา
อ่ะ
พ่อหา
พ่อฮะเออว่า
พ่อหา
เอาว่า
เอาว่าพ่อหาสิ สอนป้ายังว่าบ่ได้เป็นได้ภาษาไทยป้าว่าบ่เป็นได้ คนป้าเป็นคนลาวพ่อ
ว่าอย่างไร
เอาว่าสิพ่อฮะหนูอยากหนูคิดถึงพ่อค่ะสิว่าดู
พ่อฮะเอาสิ
ว่าไหม
พ่อฮะหนูคิดถึงพ่อ
โทรหาพ่ออยู่เสมอวานนี่โทรอยู่
เมื่อวานนี้ บ้า
มื้อนี้ก็พาได้โทรบ่ พ่อก็บ่โทรมาบ่
บ่โทร
แม่พ่อคือบ่โทรหาวะ
ตั้งแต่กี้ก็โทรอยู่
ตั้งแต่กี้น่ะโทร คือสิเฮิงเนาะพ่อแต่กี้นี่นะพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่กี้น่ะโทรอยู่เพิ่นว่า ตอนเช้านี่กินข้าวแกงหน่อไม้บ่ แม่นบ่
ตอนเช้านี้
เออกินข้าวแกงหน่อไม้ตอนเพลได้สิกินยังสบัดนี่
ตอนเพล
จักหน่อยนี่
กินกับแกงหน่อไม้คือเก้าลงเถื่อ
อ่ะยังบ่เบิดอยู่
คือบอกกินเจียวไข่นะ
ยัง
เจียวไข่มาม่ายังปลากระป๋องกระป๋องอันนี้ก็มี
คือบอกกินทอดไข่นะ
กินแต่แกงหน่อไม้ก็สิเป็นดวงซะแล้ว
โอ้ยเอาว้าวนั่นคืออะไรจื้อ
โอ้ล้างเถื่อซื่ออีกโอ้ยพี่น้องฟัง
บางเถื่อคือบางครั้งใช่ไหมคะ
เมื่ออะไรบ้านี้
พ่อพี่ม่อนอำลาพัดจากแล้วพี่น้อง
นกลูกละ
บอกคุณลุงก่อนหนูสิกลับบ้านแล้วเด้อค่ะบอกคุณลุงเด้อ
หนูมาซื้อของ หนูมาซื้อของหนูสิกลับบ้านเด้อค่ะ
บอก FC ทุกท่านเด้อ
เออคอยกับคอยลูกเอาคอยกับคอย
เอาคอยสิเมื่อบ้านแล้วเด้อค่ะบอกเพิ่นเด้อ
อ่ะนกลูกละเอาดีๆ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 
เอาดีๆ
เอาดีๆได้
FC เพิ่นสิได้หักเด้เพิ่นว่า FC พรพิมลหลายเด้อค่ะ
เอาลูก
เอาว่าเด้อลูกล่ะ
ว่าดูถึงเมื่อไอ้ตองมาว่าเออ ป้าลุงเอ้ยน้องพรพิมลสิกลับบ้านเลยเด้อ
เอาว่านะแม่ลูก
มาลูกมาลูก
ป้าลุงเอ้ยคอยสิกลับบ้านเลยเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสิมาลูก
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
นกดีๆงามๆลูกหล่ะพระสิบนก
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ
พบพ้อกันคลิปหน้าค่ะ
เอาดีๆลูก
เอา
พอกันคลิปหน้าเด้อจ้าบ๊ายบาย
พบพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
พ่อกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
บ๊ายบายเลยสิ
บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย บ๊ายบายแบบป้านี่เห็นดู
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เพิ่นสิเมื่อแล้วพี่น้องเพิ่นจับเพิ่นไว้แล้วเพิ่นก็ไป
เมื่อทำมาเฮิงอียักษ์นะ คุณ
อยากได้บ่นี่ก็สิเอาให้นี่
ยังนะหูอยู่ยังนะหูอยู่ยังนะ
อีหยังอะน่ะ
หูอยู่
ป้าจักรยานเพิ่นเด้นี่
ของเอื้อยเพิ่นว่า
อยากได้ก็เอานะแม่
อันนั้นแม่นี่
เอามาเล่นนะ
นี่มาเบิ่งสิบอกดิ น้ำหายใส่เมื่อไร น้ำหายใส่แล้วเผ็ดสิมันก็ปิวเข้า
ลาละพี่น้องพอๆกันคลิปหน้าเพิ่นสิเมื่อละพี่น้อง อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจกับเราเด้อพี่น้อง
เอาน้ำใส่ สบายดีพี่น้องอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องอันซันให้เด้อพี่น้องสบายดี
สวัสดีพี่น้องขอ FC ทุกท่านอยู่ดีมีแฮง
เอาใส่สไลด์นี่ ใส่สไลด์เลยกะ
ร่ำรวยสุขสุขคนจ้า
มาคอยสไลด์